ขอเจริญพรมายังญาติโยม ที่รับฟัง ไลฟ์สดในวันนี้เนาะ วันนี้ตั้งใจจะไลฟ์สดตามเวลาแต่เผอิญ ด้วยเหตุว่ามาพบลูกศิษย์คนหนึ่งก็เลย เลยเวลาไปนะครับก็เลยเพิ่งมาไลฟ์ในตอนนี้ ก็เลยให้หัวข้อว่า ทำไมเราต้องตั้งเป้าหมายยิ่งใหญ่นะครับ ก็เพิ่งคุยกับลูกศิษย์คนนี้แหละนะครับแล้วลูกศิษย์เขาเรียนจบแล้วมีการมีงานทำแล้วมีรายได้ ทั้งเป็นรายได้หลักรายได้ รองนะเรียบร้อยนะครับคือเรียกว่า อยู่ในจุดที่ค่อนข้างมั่นคงในระดับหนึ่งนะมีงานประจำทำมีงานพาร์ทไทม์ทำมีการแบ่งเงินไปซื้อกองทุนซื้อประกัน ดูเหมือนจะดีนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราคุยกันคือ มีอะไรที่เขาจะไปต่ออีก สิ่งที่ได้ยินก็คือเขาไม่มีแผนที่ไปต่อยิ่งกว่านั้น เพราะนั้นเขาจึงใช้ชีวิตเหมือนกับมันง่ายๆมันสบายๆ อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่จะมาวิเคราะห์จากเรื่องของเขาคือเขาไม่มีเป้าถัดไปนะเขาใช้ชีวิตมาจาก ฉันได้ทุกอย่างที่ฉันต้องการละฉันพอละ ซึ่งไม่ได้ผิดอะไรนะวิธีการใช้ชีวิตแบบนี้ แต่มันทำให้เรา ไม่สามารถประเมินตัวเองว่าการใช้ชีวิตหรือใช้เวลาของเราแต่ละวันนั้นเหมาะสมหรือเปล่าควรหรือเปล่าหรือมีอะไรคุณค่าที่เราจะทำได้มากกว่านี้ไหม เราคุยกันในประเด็นที่เขา รับจ้างเล่นเกมนะฮะประมาณ2หรือ3ชั่วโมงต่อวัน เพื่อได้เงิน มาได้ ราวๆ50 บาทต่อครั้งอะไรเงี้ย นั่นเขาก็พอใจละ ดีกว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่น หมายถึงไป ติดตามสื่อต่างๆทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหม ไปดูคลิปนู่นคลิปนี่เสียเวลาไปเปล่าๆนะฟังดูแล้วก็น่าชื่นชมในแง่หนึ่งคือใช้เวลาว่างตัวเองเล่นเกมและได้รายได้นะเขาถามว่าเป้าหมายเขาคืออะไรคืออยากได้เงินแหละนะ โดยที่เขาไม่ได้ลงทุนเรื่องเงินแต่แน่นอนเขาลงทุนเรื่อง เวลานะฮะ เขาใช้เวลาแลกกับเงิน3ชั่วโมงก็50 บาทหรืออาจจะมากกว่านั้นถ้าเขาใช้เวลามากกว่านั้นอีกนะฮะ อันนั้นเป็นวิธีการใช้ชีวิตของเขา ถามว่าทำไมมองว่ามันดีกว่า ไปทำอย่างอื่นก็เพราะว่าเขาไม่มีเป้าหมายอื่นที่ใหญ่กว่านั้น ถ้าเรามีเป้าหมายอื่นที่ใหญ่กว่านั้นการกระทำแบบเนี้ย มันก็กลายเป็นเรื่องไร้สาระเช่น3ชั่วโมงต่อวันหรืออาจจะบางวันอาจจะน้อยหน่อย2ชั่วโมงอย่างเงี้ยไปทำอย่างอื่นที่มันมีคุณค่ามากกว่ามีประโยชน์มากกว่าหรือพัฒนาเองดีกว่าเนี่ย ก็ น่าจะสมควร นะฮะเพราะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นเหตุเป็นผลว่าการมีเป้าหมายยิ่งใหญ่จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่วินาทีเนี้ย ในแต่ละวิธีในแต่ละวันเรามันเป็นสิ่งที่ มีคุณค่าไหมมีประโยชน์ไหม สำหรับคนต้องการพัฒนาชีวิตตัวเองให้ มีชีวิตที่ดีงามขึ้นหรือว่ามีปัญญามากขึ้นเนี่ยการนั่งเล่นเกม 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันเป็นเรื่องไร้สาระของสำหรับชีวิตเลย นะ ส่วนคนที่ไม่มีเป้าหมายทำนองนั้นหรืออาจจะมีเป้าหมายที่ได้ถึงแล้วเนี่ยนะคือไม่มีอะไรที่ใหญ่กว่านั้น ก็ถือว่าโอเคสำหรับเขาละถือว่า ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่จะฝากในวันนี้นะครับ อาตมาก็จะถามทุกท่านแหละนะเรื่องเมื่อกี้เป็นเรื่องเล่าให้ฟังเฉยๆนะ ถามญาติโยมว่าอะไรคือเป้าหมายของโยม มันไปถึงหรือยัง และเป้าหมายที่หวังนั้นเป็นเป้าหมายที่ใหญ่หรือเป้าหมายที่เล็ก ถ้าเป็นเป้าหมายเล็กๆมันก็ต้องใช้ความพยายามที่ไม่มากนักใช่ไหม ไม่ต้องพยายามมากไม่ต้องขยันมากไม่ต้องทุ่มเทมาก และเราก็พัฒนาไม่มาก แต่ถ้ามันเป็นเป้าหมายใหญ่มันก็ต้องอาศัยความพยายามมากทุ่มเทมาก นะและแน่นอนมันก็ต้องแบบ ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาต่างๆมากขึ้น และผลลัพธ์ที่ได้มันก็มากตามไปด้วยเหมือนกัน สาเหตุที่เราต้องตั้งเป้าหมายยิ่งใหญ่ เพราะเหตุว่าเราจะได้มีโอกาสพัฒนามากขึ้น ถ้าเราตั้งเป้าหมายเล็กๆหรือไม่ตั้งเป้าหมายเลยโอกาสพัฒนาก็ไม่เกิดขึ้น นะครับ แม้ว่าการทำตามเป้าหมายนั้นอาจจะไม่สำเร็จ 100% อย่างน้อยมันก็ดีกว่าการตั้งเป้าหมายเล็กๆหรือไม่ตั้งเป้าหมายเลย นะเหมือนกับเด็กนักเรียนใช่ไหมคนไหนที่ตั้งใจเรียนขยันมีเป้าจะได้คะแนนดีๆเขาก็จะได้ความรู้ ได้ความสามารถได้ประสบการณ์ได้ฝึกฝนตัวเองมากกว่าเด็กที่ไม่ได้ตั้งใจ ไม่มีเป้าเรียนไปวันๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย การทำงานหรือการใช้ชีวิตก็เหมือนกันนะถ้าเรามีเป้าหมาย เราก็จะทำอะไรบางอย่างมากกว่ายิ่งมีเป้าหมายใหญ่เราก็ทำแบบไม่ธรรมดานะมันอาจจะเหนื่อยกว่าแหละอาจจะลำบากกว่าแหละแต่การพัฒนาก็จะ เร็วกว่ามากกว่าและเป็นประโยชน์ ต่อตนเองและต่อผู้อื่นมากกว่าด้วย เพราะฉะนั้นจึงเชื้อเชิญนะญาติโยมแต่ละท่านวันนี้ว่า อะไรคือเป้าหมายถัดไปสำหรับชีวิตโยม ถ้าตราบใดยังไม่มี เป้าหมายเราก็อยู่ลำบากหรือ ถ้าเรามีเป้าหมายแล้วไปถึงแล้วเนี่ยไปต่ออีกนะมีบางอย่างที่เราต้องก้าวต่อไป สำหรับคุณงามความดีสำหรับการพัฒนาตนเองนั้นไม่มีอะไรไม่มีคำว่าพอแล้วนะ ใช่สำหรับ เงินทองทรัพย์สิน หรือสิ่งข้างนอกบางทีอาจจะมีคำว่าพอได้แต่ความดีความสามารถความรู้เนี่ยไม่มีคำว่า พอดี ไม่ควรจะหยุดแค่ว่าฉันดีแล้วฉันเก่งแล้วฉันสามารถแล้ว ฉันพัฒนาตัวเองมาดีแล้วอันนั้นเรียกว่าประมาท นะและการประมาทแบบนี้เองทำให้เราถอยหลัง ทำให้เราตกต่ำทำให้เราย่ำแย่ นะครับหลายคนที่คิดว่าตัวเองดีแล้วเก่งแล้วฉลาดแล้ว พอตัวแล้วเนี่ย ตกม้าตายมามากต่อมากนะครับนั้น ก็อยากจะฝากท่านหลายว่าตราบใดที่เรายังมีกิเลสอยู่ตราบใดที่เรายังมีความทุกข์อยู่ตราบนั้นเราต้องฝึกตัวเองอยู่เรื่อยๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการฝึกกายฝึกใจตัวเอง ให้มี ชีวิตที่ดีขึ้นเป็นประโยชน์ต่อผู้คนมากขึ้น เป็นคนดีมากขึ้นเป็นคนมีสติปัญญายิ่งขึ้นมีความสุขมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะเราจะได้ไม่เกิดมา เพื่อตายเปล่า ก็วันนี้ขอเจริญพรแค่นี้เพื่อชี้แจงเหตุและผลว่าทำไมเราจึงควรมีเป้าหมาย ที่ ยิ่งใหญ่ สรุปด้วยคำว่า เราควรมีเป้าหมายให้ไปถึงดวงดาวนะ มีที่คนเขาบอกกัน ถึงแม้เราไม่ถึงดวงดาวอย่างน้อยๆเราก็ไปถึงดวงจันทร์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ พยายามเพื่อพิชิตเป้าหมายตัวเอง ขอเจริญพร